แมลงหวี่ขาวยาสูบ ศัตรูที่ระบาดไปทั่วทุกมุมโลก แมลงหวี่ขาวยาสูบ Tobacco Whitefly เป็นแมลงที่อยู่ในวง Aleyrodidae อันดับ Hemiptera มีชื่อวิทยาศาสตร์ Bemisia tabaci Gennadius เป็นแมลงศัตรูพืชที่มีอาหารมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ชนิด อยู่ใน หกสิบสาม วง พืชวงถั่ว พืชวงแตง พืชวงโซลานาซีอี เช่น มะเขือ พริก ยาสูบ ผักชีฝรั่ง สะระแหน่ แมงลัก ยี่หร่า ละหุ่ง สบู่ดำ หม่อน กระเพรา โหระพา และวัชพืชอีกหลายชนิด แมลงหวี่ขาวยาสูบ แพร่ระบาดทั่วทุกมุมโลก และพบการระบาดทุกภาคของประเทศไทย แมลงหวี่ขาวยาสูบ เป็นแมลงที่มีลักษณะการเปลี่ยนแปลงรูปร่างแบบไม่สมบูรณ์ ตัวเต็มวัยมีขนาดความยาว หนึ่ง มิลลิเมตร มีปีกสีขาวและลำตัวสีเหลืองอ่อน เคลื่อนที่ด้วยการบิน และสามารถบินได้ประมาณ สองถึงเจ็ด กิโลเมตรต่อวัน ขึ้นอยู่กับแรงลม วงจรของแมลงหวี่ขาวยาสูบนั้น ตัวเต็มวัยเพศเมียหนึ่งตัว สามารถวางไข่ได้เฉลี่ยประมาณ สองร้อย ฟอง โดยมีระบบสืบพันธุ์ คือการออกลูกเป็นตัว โดยไม่ต้องทำการผสมพันธุ์ วงจรชีวิตของแมลงหวี่ขาวยาสูบ ระยะไข่ใช้เวลา สามถึงเจ็ด วัน โดยวางไข่เป็นกลุ่มใต้ใบพืช ก้านใบ ก้านไข่จะติดกับเนื้อเยื่อของพืช มีรูปร่างยาวรีสีเหลืองอ่อน มีขนาด ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร ระยะตัวอ่อนมีการลอกคราบสี่ครั้ง แบ่งออกเป็นสองระยะ โดยระยะตัวอ่อนวัย หนึ่งถึงสาม ใช้เวลา สิบเอ็ดถึงสิบแปด วัน มีลักษณะแบนราบติดกับผิวใบ มีสีเหลืองอมเขียว และระยะตัวอ่อนวัยสี่ ใช้เวลา ห้าถึงเจ็ด วัน เป็นระยะที่มีดวงตาสีแดง มีขนาด ศูนย์จุดหก ถึง ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตร โดยจะไม่มีการเคลื่อนที่จนกว่าจะเจริญเติบโตสู่ระยะตัวเต็มวัย ระยะตัวเต็มวัยใช้เวลา สองถึงสิบเอ็ด วัน หนึ่งรอบวงจรชีวิตของแมลงหวี่ขาวยาสูบ ใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ วัน นั่นทำให้ในหนึ่งปี สามารถมีแมลงหวี่ขาวยาสูบได้ สิบถึงสิบสอง รุ่นด้วยกัน ลักษณะการเข้าทำลายพืชอาหารของแมลงหวี่ขาวยาสูบคือ เมื่อตัวอ่อนฟักออกมาจะเคลื่อนที่หาแหล่งอาหาร และใช้ปากที่มีลักษณะคล้ายเข็ม แทงเข้าไปในใบ ผ่านไปยังท่อน้ำเลี้ยงจากพืชเพื่อดูดกิน นอกจากอาศัยพืชเป็นอาหารแล้ว ยังสามารถเป็นพาหะของเชื้อไวรัส ซึ่งเป็นสาเหตุให้เกิดโรคใบด่างมาสู่พืช เมื่อแมลงหวี่ขาวยาสูบดูดกินใบพืชที่เป็นโรค จะสามารถแพร่กระจายเชื้อออกไปอย่างรวดเร็ว ทำให้ใบพืชมีอาการหงิกงอ ใบยอดมีขนาดเล็ก แมลงหวี่ขาวยาสูบจะเพิ่มจำนวนมากขึ้นเมื่ออยู่ในสภาพอากาศที่เหมาะสม คืออากาศร้อนชื้น ฝนทิ้งช่วง หรือในแปลงที่มีพืชอาศัยหลากหลายชนิด ปลูกตลอดปี ทำให้เกิดโรคระบาดเป็นวงกว้าง ไปยังพืชที่เป็นแหล่งอาหารในเวลาไม่นาน วิธีการป้องกันและกำจัดแมลงหวี่ขาวยาสูบ การเขตกรรม หนึ่ง ควรทำความสะอาดแปลงและบริเวณรอบๆ เพื่อไม่ให้เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของแมลงหวี่ขาวยาสูบ สอง ฝังกลบซากที่ตกค้างในแปลง สาม หากพบต้นที่เป็นโรค ให้ฝังกลบในหลุมลึก เพื่อไม่ให้ต้นงอกมาเป็นแหล่งไวรัสในแปลงปลูก การใช้วิธีกลติดตั้งกับดักกาวสีเหลือง จำนวน แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กับดักต่อเนื้อที่หนึ่งไร่ โดยติดเหนือระดับทรงต้นประมาณหนึ่งคืบ เพื่อดักจับตัวเต็มวัย การใช้ชีววิธี โดยการใช้ศัตรูธรรมชาติของแมลงหวี่ขาวยาสูบได้แก่ แมลงช้างปีกใส ด้วงเต่าตัวห้ำ มวนโอเรียส แตนเบียนเอนคาเซีย และเชื้อราบิวเวอเรีย และสุดท้ายการใช้สารเคมี ถ้าพบแมลงหวี่ขาวยาสูบระยะตัวอ่อนมากกว่า สอง ตัวต่อใบ ซึ่งเป็นระดับที่ระบาดเกินระดับเศรษฐกิจ ให้พ่นด้วยสารกำจัดแมลง ตามคำแนะนำของกรมวิชาการเกษตร ดังนี้ สารอิมิดาโคพริด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู จี อัตรา สิบสอง กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร สารไดโนทีฟูแรน สิบเปอร์เซ็นต์ เอส แอล อัตรา ยี่สิบ มิลลิลิตร ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร สารไทอะมิโทแซม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู จี อัตรา สิบสอง กรัม ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร สารบูโพรเฟซิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอส ซี อัตรา สี่สิบ มิลลิลิตร ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร สารไบเฟนทริน สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อี ซี อัตรา สามสิบ มิลลิลิตร ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร สารไตรอะโซฟอส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อี ซี อัตรา ห้าสิบ มิลลิลิตร ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร สถานการณ์การแพร่ระบาดของแมลงหวี่ขาวยาสูบนั้น ยังคงมีการระบาดอย่างต่อเนื่องตลอดมา ซึ่งสร้างความเสียหายต่อผลผลิตของเกษตรกรเป็นวงกว้างไปทั่วประเทศไทย เพราะฉะนั้นเกษตรกรที่มีผลผลิตอยู่ในกลุ่มที่เป็นอาหารของศัตรูพืชชนิดนี้ ควรเฝ้าระวังอยู่ตลอดเวลา เพื่อหยุดยั้งความเสียหายของการรุกรานจากศัตรูพืช เพื่อให้ผลผลิตที่ได้มีคุณภาพออกสู่ผู้บริโภค เพื่อรายได้ที่มั่นคง